เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับตอนนี้อยู่กันในเกม Skyblade Haven นะครับก็เป็นเกมอันดับหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมคนดาวน์โหลดเป็นล้านคนแล้วนะ ตอนนี้เป็นเกมเปิดใหม่และได้คะแนนอยู่ที่ 4.8 นะครับผมโอ้โหพูดไม่ถูกนะครับผมโอเค ขนาดก็ไม่ถึง1จิกนะครับเพียงแค่ 711 เมกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะสนุกยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดก่อนเลยต้นคลิปนะครับผมก็สามารถเข้ามาที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับนะแล้วก็จะเจอหน้านี้นะให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าโหลดคลิปผมนะครับจะมีสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย แล้วก็ได้ของรางวัลที่ไม่เหมือนช่องอื่นด้วยนะครับโอเค เรากดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ชึบ เนี่ยครับอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดอีกครั้งให้แล้วกันนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวถ้าเราโหลดเสร็จนะเดี๋ยวเรามาติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะให้เราทำการกดติดตั้งไปเลยนะครับผม แต่ของผมมันจะขึ้นอัปเดตเพราะว่าของผมติดตั้งไปแล้วนั่นเองนะครับโอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้ ง่ายๆเลยนะสำหรับแอปนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครหาเกมไม่เจอนะครับ สามารถกดค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะให้เรากดมาที่ booster ก่อนเลย นะครับผมเพราะว่าตรงนี้นะ จะทำให้เกมนะครับลื่นๆนะครับผมลื่นขึ้นแบบ 500% เลยนะครับเพราะว่า เซิร์ฟจริงๆนะครับมันอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับผมให้เราทำการกด booster นะครับโทรศัพท์เราก็จะเชื่อม VPN ทางด้านเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยนะครับทำให้เราเหมือนเล่นอยู่ในประเทศจีนเลยนะครับ ให้เราไม่กระตุกเลยนะ โอเค เมื่อเราทำการเปิดเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าเกมจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับผมไม่งั้นเราจะเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับผมสามารถลงชื่อเข้าใช้ง่าย ๆ เลยนะครับผมสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ ถ้าอยากด้วยอีเมลนะครับผมก็กดไปที่ข้างล่างซ้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่มีแอปใหม่มาก็ต้องใช้หน่อยนะครับ โอเคนี่กดไปได้เลยปั๊บ เนี่ยครับผมจะเห็นคำว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้เราทำการกรอกอีเมลของเราไปได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะให้กดรับรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดรับรหัสไปได้เลยปุ๊บ นะครับผมแล้วก็รอนะครับทางด้านค่ายเกมนะครับ ส่งรหัสมาทางอีเมลของเรานะครับ ให้เช็คอีเมลตลอดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เกิน 30 วินาทีนะครับผม รอเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวใส่รหัสได้เลยนะครับ ใส่ตามที่เขาส่งมาเลยนะ นี่ ใส่เสร็จนะเราก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายมากกว่าได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ โอเค เรากดไปได้เลยครับ ชิปทีหนึ่ง โอเค เท่านี้ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับผมตัวเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยมาให้นะครับ ก็สามารถเล่น ภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับโอเค เราไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งกันดีกว่า เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะ กับ Skyblade Haven นะครับ ดูภาพนะ ตัวเกมนี้ไม่ถึง1จิกนะ เท่าที่ผมโหลดมานะครับ โอ้โห เดี๋ยวทำไม ขอดูสายก่อนนะหลิงชัวเหรอหลิงฉีหลิงชู นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห ดูภาพฮะ มังกร ภาพแบบอลังการสุดๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมควรเล่นอันไหน ผมว่าผมควรเล่นสายนี้นะ เขาเรียกว่าสายอะไรอะ สาย summon นะครับ ลองเล่นอันนี้ดูเนี่ย กดเลย วู้เท่จัด โอ้โห แล้วดูภาพฮะ นะ ใครแปลไม่ออกนะครับ สามารถกดแปลภาษาได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ มีการแปลอยู่นะครับ อันนี้ก็คือแปลแบบว่าแคปหน้าจอแปลเอานะครับผม ง่ายๆเลยตรงนี้ นะครับ ถ้าใครไม่อยากแปลก็อ่านภาษาอังกฤษเอานะครับ โอเค รอเข้าเกมก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวเกมนี้นะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมมาเขาแจก ฟรี VIP นะครับผม1ชั่วโมงเลยนะครับ ต้องรีบเล่นใน1ชั่วโมงนี้แบบให้ตึงๆไปเลยนะครับผมนะ ถ้าใครอยากโหดเร็วนะครับ แนะนำนะ เพราะว่าเขาแจกทางด้าน VIP นะครับผม1ชั่วโมงนะ ฟาร์มแล้วได้เขาเรียกว่าอะไรอะเวลเยอะขึ้นนะครับผมประมาณนี้ แล้วผมเล่นยับๆเลยนะ เนี่ย มาดีนี่ครับตีปีศาจมังกรแล้วดูภาพนะ นี่ผมเล่นเหมือนเป็นนักอัญเชิญมากกว่านะ เป็นนักเวทนะครับตรงนี้ ผมเล่นเป็นนักเวทเลย อย่างมันนะครับ ดูภาพฮะ ภาพโคตรสวยนะเอาตรงๆ ถ้าแบบ แบบเป็นจีนอะ จีนของแท้เลยนะครับ ตัวผมเนี่ยไม่มีปีกด้วยฮะ ตอนนี้ VIP เหลือชั่วโมงครึ่งนะครับ เอ้ย ครึ่งชั่วโมงนะครับผม 30 นาทีนั่นเองนะ รอเลย ผมว่าน่าจะโหดใน1ชั่วโมงนี้นะครับผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งละ ไป เขามีของให้รับไหมตรงนี้นะครับโอ้โหมีสั่ง skill แบบนี้ด้วยเหรอ มีการให้อัพ skill ด้วยนะครับ skill ไหนดี Quick Upgrade เอ้ยมี Quick Upgrade ด้วยอัปเกรดแบบรวดเร็ว โอเคฮะเดี๋ยวเล่นไปก่อน เนี่ยก็ยังของไก่อยู่นะตอนนี้นะครับผมมันยังไม่โหดเท่าไหร่นะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนี้น่าจะต้องเติมนะ ไป เรา epic นางไปเลย ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะเกมนี้นะครับผม ช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บเลเวลนะพอเราแบบเริ่มตันแล้วเราสามารถไป PVP กับคนอื่นได้นั่นเองนะครับ นะใครเคยเล่นเกมกอรี่มั่งใครเคยดูอนิเมะกอรี่มั่งนะประมาณนี้เลยนะครับผม ไป เรากดยาวๆ นะครับโอเค ขอดูก่อนนะว่ามีอะไรให้หรือเปล่า อันนี้เป็นการ login นะผม โอเค dungeon ก็มีนะ เดี๋ยว dungeon ค่อยลงนะครับเพราะว่าเราต้องไปเก็บเวลทำภารกิจหลักก่อนนั่นเองนะ ออกแร skill อัพ quick upgrade ไปเลย ไปกันต่อนี่ครับ ทำ quest กันต่อนะทำ quest หลัก นี่ผมเล่นแป๊บเดียวเวล81แล้วนะ นี่ผมเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเนี่ยเอาตรงๆนะเวล81ละ ตรงนี้มีอะไรให้อัพไหมเอ้ยมีอะไรให้รับไหม ไม่มีอะไรให้รับเลยเหรอ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับเราไปกันต่อนะ เพราะว่าเขาแจก VIP ถึง1ชั่วโมงนั่นเองนะ สามารถมารับกันได้นะครับตรงนี้ ไปยาวๆยาวๆ นะครับเฉพาะช่องผมเท่านั้นนะครับผม เฉพาะช่องผมเท่านั้นที่จะได้นะครับผม ฟาร์มยาวๆเลยครับเนี่ย เล่นแป๊บเดียวเอา กดผิด โอเคเหมือนจะมีคนมาฟาร์มตามเราด้วยนะ เราชื่ออะไรวะเนี่ย ไปกันต่อ อะไรอะ dungeon มาใหม่หรอ ไหนลองไปลง dungeon หน่อยนะครับดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตไปลง dungeon หน่อยละกันนะครับ โอเคเขาให้เราขยับเองเหรอ มาดิ ชึบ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  ใส่ skill โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะใส่ไปก่อนนะ โอเค เรียบร้อยชนะปะ ชนะง่ายเกินเนี่ยแป๊บเดียวเวล85เลยครับโคตรเร็วนะ เวล85โคตรเร็วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะไปกันต่อเหรอ โอเค โอ้มีการเปลี่ยนตัวละครด้วยนี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมตัวผมมันเปลี่ยนร่างได้วะ อุ้ยหรือว่ามันเป็นพลังแฝงของตัวเรานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครรู้สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสามารถมาโหลดเล่นกันได้เลยนะครับเป็นเกมแนวนี้ใครคิดถึงเกมแนวนี้นะครับสามารถมาเล่นกันได้เลยนะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะเกมแนวนี้นะครับผมแบบเก็บด่าน dungeon อะไรแบบนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวไปฟาร์มต่อก่อนละกันนะ เนี่ย
เป็นไม่เธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.